ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านปอรุ่งเรืองเชียงกงวันนี้ก็เป็นคลิปแยกอะไหล่นะครับผมจะแยกอะไหล่หน้าร้านฝั่งด้านขวาของร้านนะครับนี่นะ จะชี้อะไหล่ว่าลูกค้าต้องการอะไหล่ตัวไหนจะเข้าหน้าเก็บเกี่ยวหน้าเกี่ยวข้าวแล้วนะครับร้านผมตั้งอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับอำเภอยางตลาดนะอยู่ที่บ้านเสียวร้านผมติดเส้นถนนใหญ่เส้นร้อยอ่าเส้นพลทองนะครับเส้นพลทองติดปตทเยื้องๆปตทนะครับนี่ร้านผมจะอยู่เยื้องๆกับปตทจะแยกอะไรแค่บางส่วนแค่ด่านฝั่งด้านนี้ให้ลูกค้าดูนะครับเพราะว่าผมจะเอารถเข้าอีกเยอะนะครับแถวนี้จะเคลียร์ออกให้หมดเลยลูกค้าต้องการอะไรที่ไหนเข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยครับหรือว่าให้จัดส่งหรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์ได้นะครับ มาเริ่มกันเลย นี่ เริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปก็ผมก็จะพุ่งเข้าไปหลังร้านนะครับหลังร้านไปดูว่าอะไรที่ลูกค้าต้องการตัวไหนบ้างนี่นะครับส่วนในโกดังนี้ก็จะเป็นพวกอ่าพวกเครื่องพวกเกียร์ในโกดังเต็มเลยนะครับในนี้นะ เริ่มกันเลย นี่มาจะสูงเลยรอบนี้อ่ะ มาเริ่มกัน เดี๋ยวเริ่มทีละฝั่งนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูนะตัวนี้เป็นคัสซี ลูกค้าต้องการคัสซีนอกเนี่ยตัวนี้นะครับเป็น เอ็น เค อาร์ นะ เอ็น เค อาร์ แต่เพลาหลังผมขายไปแล้วนะเพลาหลังขายไปแล้วแต่เหลือเพลาหน้า เออถือเหลือเหลือคานหน้านะครับคานหน้าเป็นคานหน้าตัวนอกด้วยเนี่ยห้าน็อต เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบห้านะครับเป็นคานหน้าตัวนอกลูกค้าต้องการคัสซี เอ็น เค อาร์ หกหก อี นะครับต้องการคัสซีคัสซีตัวนี้สวยนะครับ คัสซีตัวนี้สวยนะ จอดด้านหน้าฝนตกทุกวันหญ้าขึ้นเร็วมากนะครับนี่นะ ให้ เอฟ ซี ดูเลยต้องการอะไรชิ้นไหนหรือว่าต้องการคัสซีคัสซีตัวสั้นหกล้อช่วงสั้นเข้ามาดูรายละเอียดตัวจริงได้หรือว่าจะขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับจะเอาแต่คัสซีเปล่าหรือยกคัสซีพร้อม คานหน้าติดโช้คไม่ติดโช้คเข้ามาคุยกันได้นะครับนี่นะเดี๋ยวจะพาเดินไปฝั่งด้านนู้นแล้วก็มาปิดคลิปที่ฝั่งด้านนี้ เริ่มกันเลย หาไม่ยากนะครับร้านผมติดถนนใหญ่เลยนะ ติดเส้นถนนใหญ่เลย นี่ หาง่ายครับ รายละเอียดของตัวร้าน ตัวนี้ก็เป็นพวกรถรถที่ จอดเป็นคัน ฝั่งด้านหนึ่งของร้านนะครับจะจอดเป็นคันฝั่งด้านหนึ่งของร้าน เป็นคัน อันนี้เป็นหกล้อหกล้อหน้ายาวนะครับ ตัวนี้เป็นหกล้อหน้ายาวที่รอบก่อนติดกับที่เจาะบาดาลมาลูกค้าขอซื้อเครื่องเจาะบาดาลไปนะครับ เป็นหกล้อหน้ายาวฮีโน่นะครับแต่เครื่องเป็นเครื่อง Isuzu หก บี บี นะครับ หก บี บี หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงตัวนี้เครื่องติดนะครับส่วนมากลูกค้าสูบน้ำต้องการเครื่องหกสูบหรือว่าต้องการเกียร์โทรมาคุยกันได้นะครับรายละเอียด ชอบโทรมาคุยกันได้จะให้สตาร์ทรถก่อนเออสตาร์ทเครื่องก่อนส่งก็ได้ นี่นะครับเดี๋ยวผมลองเครื่องให้ลูกค้าเช็คเครื่องให้ลูกค้าก่อนส่งทุกเจ้านะครับนี่นะตัวนี้เป็นคานหน้าแปดน็อตเพลาหลังแปดน็อตนะครับนี่ ตัวนี้ส่วน ลูกค้าที่เจาะบาดาล นี่ เหล็กเจาะผมมีอยู่นะครับเหล็กเจาะนี่อยู่หลังรถ เยอะนะครับ ลูกค้าต้องการ เหล็กเจาะนะ ส่วนอะไรจะแยกจะยกก็แล้วแต่ลูกค้าชอบตัวนี้เป็นเครื่องนี่ หก บี บี นะครับ Isuzu ตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu หก บี บี แต่โค้งเนี่ย ใครทำคาเฟ่โค้งหน้าเอาไปตั้งนะครับนี่นะเป็นรถโบราณรถเก่าน่าเก็บนะครับเป็นโครงครับนี่ถ้าต้องการแต่โครงนะผมถอดเครื่องเกียร์ออกได้หรือว่าต้องการไปตกแต่งคาเฟ่ตกแต่งร้านอาหารตกแต่งร้านแบบกาแฟ ได้นะครับตัวนี้ก็ได้แล้วแต่ เอฟ ซี โทรมาคุยกันได้ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Toyota นะครับ Toyota อ่า บี ยู เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สิบสี่ บี แต่เครื่องเกียร์ยกออกแล้วนะครับ สิบสี่ บี ต้องการผมมีอยู่นะครับ ต้องการเครื่องเกียร์ สิบสี่ บี ก็มี ตามใจ เอฟ ซี เพลาอ่าถ้าลูกค้าต้องการเพลาหน้าเพลาหลังตัวนี้เป็น F นะครับ F หน้า F หลังนะครับสิบหกน็อตกระทะสิบน็อตเพลาข้างนะครับ F หน้า F หลังยางหน้าเป็นยางเรเดียนหลังเป็นยางเรเดียนนะครับดอกยางก็เหลือใช้เลยเนี่ยดอกยางเหลือใช้แบบนี้เลยนะครับเหลือใช้นะครับดอกยางบอกเลยอย่างเงี้ย ดอกยางเหลือใช้นะครับนี่ตัวนี้ แปดสองห้าขอบสิบหกนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะตัวนี้เป็น F ลูกค้าต้องการพอ F ไปวิ่งอ่า ข้าวขนข้าว ได้เลยนะครับ ตามใจ เอฟ ซี นะนี่ ชุดเพลา F หน้า F หลังส่วนตัวนี้เป็นรถมิซูนะครับมิซู มิซูหกล้อ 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 เครื่องเป็นเครื่อง สี่ ดี สามสิบ นะครับ สี่ ดี สามสิบ ตัวนี้ เกียร์มี slow ด้วยนะครับ ตัวนี้มี slow ด้วยนะครับ มี slow ด้วยนะแจ้ง เอฟ ซี ด้วยนะครับว่ามี slow ด้วยตัวนี้นะ นี่ตัวนี้เครื่อง สี่ ดี สามสิบ เครื่องติดปกตินะครับใช้งานได้ปกติ มี slow ด้วยสี่สูบนะครับตัวนี้เครื่องสี่สูบนะ สี่สูบถ้าคลิปไหนไม่ได้แบบลองคลิปหรือว่าไม่ได้แจ้งราคาต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นกระบะเลด กระบะเลดใส่ฮีโร่ได้ นี่ กระบะเลดนี่นะครับใส่ฮีโร่ได้ใส่ม้ากระโดดได้นะครับ นี่นะกระบะเลด กระบะเลด ตัวนี้มี slow แต่เครื่องมิซู สี่ ดี สามสิบ มี slow ลูกค้าต้องการ slow เข้ามาดูที่ร้านได้นะครับอยากให้มาดูตัวจริงมากนะจะได้คุยเรื่องราคาคุยกับผมหน้าร้านคุยง่ายนะครับ นี่จะประมาณนี้ส่วนตัวนี้ก็เป็นพวกรถ ดีแม็ก รถ ดีแม็ก บางทีลูกค้าจะไม่แยกเอาแบบ แหลกบ้างชุดอ่าหม้อลมบ้างแล้วก็บางทีจะแยกเอาแบบเพลาหลังบ้าง ดุมหน้า แล้วก็ ปีกนกบนล่างอะไรเงี้ยแหลกแล้วก็เป็นพวกเกียร์เงี้ยก็มีนะครับ แต่ของผมก็เป็นพวกอะไหล่ที่ถอดจากรถนะครับถอดจากรถนะแต่มันก็ดีนะมันก็ได้อะไหล่แท้ส่วนตัวนี้เป็นหัวไซอ่าสตาร์ด้า แอล สองร้อยนะครับ หัวสตาร์ด้ามิตซูสตาร์ด้า แอล สองร้อยก็จะประมาณนี้ นี่นะครับจะประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นพวก ดีแม็ก นะครับที่รีวิวไปรอบก่อนรอบก่อน ดีแม็ก ผมมีเยอะนะลูกค้าได้โครง ดีแม็ก แล้วได้ ดีแม็ก มีมาเยอะอย่างเงี้ยเวลาลูกค้ามาซื้อผมแต่ละทีอ่ะ บางทีเอาไปทำเอ่อเทรลเลอร์ขึ้นเกี่ยวข้าว ใช้อ่าชุด ดุมหน้า ดีแม็ก อย่างเงี้ยทำก็มีนะครับ ขึ้นขึ้นรถเทรลเลอร์ใช้ ดีแม็ก ใช้ Isuzu แล้วก็ใช้ Big M เยอะมากนะครับ เยอะมากจะประมาณนี้รายละเอียดนะครับ จะประมาณนี้นี่ หรือว่าเบาะก็ได้อะไรก็ได้เข้ามาคุยเข้ามาดูที่หน้าร้านได้นะครับส่วน ข้างหลังสีเขียวๆนี่ก็จะเป็นหัวรถมาด้าตอนเดียวนะครับ มาด้าตอนเดียวส่วนลูกค้าที่ต้องการประตู ประตูหัวการ์ตูนนี่นะครับประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายข้างคนขับประตูหัวการ์ตูน ทั้งหัวเนี่ยสวยแต่ประตูนี่แหละ นี่นะครับสวยแต่ประตูนะนี่ ส่วนมากก็เพลาบางที ก็จะมีเจ้าลูกค้าประจำว่าโทรซื้อเพลาบ้างซื้ออะไรบ้างซื้อตัวนี้ซื้อตัวนี้ซื้อนี้ผมจัดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับถ้าซื้อเยอะ วิ่งส่งนะครับ ซื้อเยอะวิ่งส่งจะไม่ค่อยเสียค่าใช้จ่ายนะครับถ้าบางทีลูกค้าบางบางเจ้าสั่งผมเนี่ยเครื่องบางทีแบบตัวนี้ฝาแดงมาแรงมากครับเครื่องฝาแดงตัวเจ้าเดียวเนี่ยสั่งสิบตัว ขึ้นรถส่งเลยนะครับถ้าถ้าส่งทีละตัวไปต่างจังหวัดภาคกลางเนี่ยตกตัวหนึ่งสองพันกับสามพันนะครับแพงมากนะค่าขนส่ง ก็อยู่ที่ระยะทางด้วยนี่ป้ายร้าน ป.รุ่งเรืองนะครับ ป้ายร้านเรา ป.รุ่งเรืองนี่นะ นี่ชอบอะไรชิ้นไหนเข้ามาดูกันบางทีผมไม่ได้เดินเข้าไปข้างในนะครับ ยามลกไม่ได้เดินเข้าไปข้างในก็เข้ามาคุยกันเข้ามาดูกันได้เรื่องอะไรนะครับ ชอบตัวไหนก็โทรมาคุยกัน หรือต้องการ กระบะสตาร์ด้ากระบะไซโคนตอนเดียว ก็มีนะครับมีนะมีหลากหลายให้ลูกค้าเลือกด้วย มีหลากหลายนะครับ เดี๋ยวหามุมก่อน ลูกค้าสนใจอะไรตัวไหนก็โทรติดต่อได้นะครับทั้งสองเบอร์ที่ขึ้นหน้า YouTube นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกงเพจ ป.รุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างผมไม่ได้ขายแค่รถอย่างเดียวนะครับผมมีทั้งอะไหล่ทั้งเครื่อง หลายๆอย่างนะครับถ้าบางทีผมไม่มีผมถามเพื่อนผมได้ว่าร้านไหนที่แบบลูกค้าต้องการแล้วก็มี budget มีงบเท่าไหร่โทรมาคุยกันได้นะครับเรื่องรายละเอียดนะขอบพระคุณ เอฟ ซี มากๆและขอบพระคุณลูกค้าอย่างสูงนะครับขอบพระคุณที่ติดตามครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ